สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามกำลังจะเข้าสู่ 4,000 คนนะครับ ลีหมิงเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความรู้สึกยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวนะครับเมื่อคืน ก็ได้ดูกันแล้วนะครับทราบกันว่า ทีมชาติไทยครับเสมอกับซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ทะยานเข้าสู่รอบ 16 เอเชียนคัพอย่างสหาฮามเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาพูดกัน นะแล้วก็ติดตามเขียนป้ายใบปักไว้เลยนะครับในวันที่ 30 นะครับวันอังคารเราจะเจอกับอุซเบกิสถานนะครับเอาเรามาพูดถึงเรื่อง การวางตัวหลังจากประกาศรายชื่อทราบกันใน1ชั่วโมงก่อน เตะนะครับก็คาดการณ์กันว่าจะส่งตัวสำรอง ลงมายืดเส้นยืดสายประมาณสักครึ่งทีม 5-6 คนนะฮะแต่มาซาทาดะอิชิอิครับก็สร้างความเรียกได้ว่าตะลึงพึงเพริดนะฮะพูดกันอย่างนั้นครับอึ้งกันเป็นแถวครับ แล้วก็ มีคำถามเลยครับว่าเอ๊ะ เราส่งมาอย่างนี้เนี่ยเหมือนเรา จะหลบเกาหลีใต้จะเป็นที่3ในกลุ่มหรืออย่างน้อยที่2นะฮะหรือเปล่านะครับแม่ปรามาสกันอย่างนั้นเท่าๆกับที่มีคำถามของลีหมิงเลยครับว่า ถ้าเป็นโค้ชไทยที่มาคุมทีมชาติเนี่ยในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยครับ จะกล้า ทำแบบที่อิชิอิทำไหมนะครับมันสุ่มเสี่ยงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับแม่เราไปปรามาสว่า นักเตะชุดสำรองโรเตชั่นหมด11คนเนี่ย จะโดนยำไหมนะครับซาอุเขาจะเอาไหมเพราะว่าถ้าเป็นที่1ต้องไปเจอเกาหลีนะครับแต่ปรากฏว่า ทั้งสองทีมทำให้เห็นแล้วครับเขาไม่ได้สนใจเลยครับว่าจะต้องเจอเกาหลีหรือไม่เขาต้องการชัยชนะนะครับ แล้วก็เล่นเกมที่ถือว่าเป็นคุณภาพทั้งสองทีมซาอุดิอาระเบียโจมตีเราทั้งอาวุธหนัก วิธีการเข้าทำนะที่แหลมคมหลากหลายและน่ากลัวนะครับ แต่ตอนนี้ ทีมชาติไทย ชุดที่ว่ากันว่าเป็นตัวสำรองก็แสดงศักยภาพให้เห็นแล้วนะครับว่า เขาสามารถขึ้นมาเทียบ ตัวจริงได้แล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีของทีมชาติไทยนะครับที่จะได้นักเตะที่ ตัวสำรองตัวจริงเนี่ย ไม่แตกต่างกันนะฮะนะอย่างสรานนท์อนุอินนะครับก็แจ้งเกิดเลยนะครับเป็น Man of the Match นอกจากเซฟจุดโทษแล้ว ยังตัด ลูกสกัด และมีความนิ่งอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วก็ถือว่าแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวนะครับนะฮะนักเตะจากสโมสรเชียงรายกวางซ่งแล้วก็เป็นคนขอนแก่นนะฮะ หลายคนครับทำได้ดีพอใช้ได้นะฮะอย่างคู่เซนเตอร์แบ็กของเรานะครับ ก็ สามารถ ที่จะโชว์ให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น จักรพันธ์ ไพสุวรรณนะครับนะก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็สุพรรณทองสงนี้ยัง เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะมีลูก ลุ่มล่ามทำเสียจุดโทษนะครับซึ่งเกมระดับนี้เนี่ยต้องไม่ให้เกิดอีกแล้วนะครับนะเราก็จะได้เห็น นะครับแบ็กซ้ายขวานะฮะสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับแล้วก็รวมถึง อีกคนหนึ่งนะครับคุณสันติภาพจันง่อมนะฮะก็มีอนาคตที่สดใสนะครับมีประสบการณ์อีกนิดนึงนะฮะคุณสารัชอยู่เย็นโอ้โหรับทำหน้าที่กัปตันทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรุกของเรา เจริญศักดิ์วงกรนะครับมีเซนส์บอลที่ดีมากแล้วก็ พัฒนาเนี่ยเจลีกน่าจะไปได้นะครับ นี่ก็ มีปฐมพรนะครับปฐมพลวรชิตนะครับก็มีความเร็วมี เทคนิคการเล่นที่ น่าชื่นชมนะฮะก็ชมกัน ทุกคนแล้วครับทำได้ดีและไทยตอนนี้นะครับ เป็น ที่สองของกลุ่มแล้วก็อินโดนีเซียครับตามติดคิดตังมานะครับโอ้โหอินโดนีเซียนี่ก็ต้องให้เครดิตเขาแล้วครับเพราะว่าชนะเวียดนามแล้วก็มีเทพีแห่งโชคด้วยนะครับเพราะว่าโอมานดันไปเสมอคีร์กิสถานนะฮะ รู้สึกแพ้เลยนะครับโอมานนี่โอ้โห นะฮะไม่อยากเชื่อครับตกรอบไปนะครับโปรแกรมก็เป็นที่ทราบดีนะครับ นะวันอาทิตย์นะครับออสเตรเลียกับอินโดนีเซียเริ่มคู่แรก 18:30 น.ครับ 5 ทุ่มก็ทาจิกิสถานกับ UAE วันจันทร์นะครับอิรักจอร์แดนตอนเย็น 18:30 น.คู่หลัง 5 ทุ่มกาตาร์ปาเลสไตน์ แล้วก็ไทยวันอังคารนะครับที่30 18:30 น.อุซเบกิสถานกับทีมชาติไทยนะครับแล้วมีซาอุดิอาระเบียกับเกาหลีใต้ 5 ทุ่ม 2 คู่สุดท้ายวันพุธที่ 31 บาเรนเจอญี่ปุ่น แล้วก็อิหร่านเจอซีเรีย แม่ถ้าเราผ่านเข้าสู่รอบ 8 ได้นะครับ เราจะเจอผู้ชนะระหว่างกาตาร์นะครับกับปาเลสไตน์นะฮะเอาเป็นว่าทีละด่าน แต่ว่าเราวันนี้มาพูดกับทีมชาติไทยเบื้องหลังนะครับชัยชนะเนี่ยเสมอเหมือนชนะนะครับ <laughs> ไม่อยากรู้ว่าชัยชนะดีกว่าครับ ชนะใจ โอ้โหก็คุณมาซาทาดะอิชิอิบอกที่กล้า rotation ยกชุดเนี่ย เขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นคุณภาพลูกทีมทำได้ดีทุกคนนะฮะแล้วก็ไม่ได้วางแผนแค่เอเชียนคัพแต่มองไกลถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกใน4นัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็บอกว่าเจออุซเบย์ก็เป็นงานหนักแน่นะครับแต่ว่า จะต้องทำผลลัพธ์ให้ดีที่สุดนะฮะเนี่ยลีมิงก็คิดได้เล่น ซ้อมยิงจุดโทษซะนะครับ เยี่ยมจริงๆเลยนะครับแกบอกซ้อมมา1 เดือนนี่เห็นคุณภาพของนักเตะทุกคนนะ แม่ ก็ ให้เครดิตกันไปแล้วครับคือลีมิงเคยได้ยินคนพูดว่าที่เปลี่ยนจากมาโนโพกิ้งเนี่ย มาเป็นอิชิอินี่เพราะว่าอิชิอินี่ เป็นคนที่ทำงานละเอียดแล้วก็ มีเรื่องแท็กติกเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะแต่ถ้ามาโน่นี่แกจะ เน้นบุกและไม่ละเอียดนะนี่ก็คือข้อเท็จจริงเลยนะแล้วก็เขากล้าที่จะใช้ผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กนะฮะคู่นะก็คือพรรษาเหมวิบูลย์กับอิเรสโดเราะซึ่งทำได้ดีนะครับ ลีมิงเนี่ย ก็ต้องขอบคุณนะครับนักเตะไทยคือนอกจากเล่นกันดีแล้วทุกคนเนี่ย วิ่งกันลืมตายนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นนิมิตหมายที่ดีครับถ้าบอลไทยวิ่งสู้ช่วยกันนะครับ เราสู้กับยักษ์ใหญ่ล้มยักษ์ได้นะครับนอกจากเราจะเป็น1ใน2ของอาเซียนแล้วนะครับเรายัง ไม่เสียประตูนะครับคลีนชีทแต่ก็อย่าดีใจมากเพราะว่ายิงน้อยไปนิดหนึ่งได้แค่2ประตูนะครับนะฮะ เดี๋ยวว่ากันไปแต่ตอนนี้พลังศรัทธาจากแฟนบอลชาวไทยถาโถมกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเรา มาชมเชียร์กันต่อไปของทีมชาติไทยนะครับวันนี้ช่อง leeming Show ขอบคุณนะครับดีใจด้วยทีมชาติไทย ขอบคุณครับสวัสดีครับปูนปูนจักกะจึกจักกะจึก